สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับในที่สุดความต้องการหรือความปรารถนาของคนเสื้อแดงที่ต้องการให้แกนนำนปชคนใดคนหนึ่งได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นก็เป็นความจริงขึ้นแล้วนะครับเมื่อนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออดีตแกนนำนปชนั้นได้รับความไว้วางใจจากนายกรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าจะเป็นตำแหน่งของการต่างตอบแทนหรือว่าเป็นรอยแผลหรือว่าอาจจะเป็นสายล่อฟ้าให้กับรัฐบาลในคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองก็ตามแต่ว่าถ้าดูบทบาทความสามารถใน ทางทางการเมืองหรือว่าการบทบาททางการเมืองในสภาแล้วคุณณัฐวุฒิก็ทำได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดที่มีความคมคายลุ่มลึกและเป็นที่ติดอกติดใจของบรรดาแฟนคลับมากมายนะครับ รวมทั้งการปราศัยบนเวทีต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้เขากลายเป็นพระเอกตลอดกาลในเวทีทางการเมืองแต่เมื่อเข้าสู่เวทีของการเป็นผู้บริหารสูงสุดแล้วเขาจะสามารถรักษาตำแหน่งพระเอกตลอดกาลไว้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะมาพูดคุยกับบุคคลท่านนี้ครับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับผมก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันนะ
ยินดีครับ
<laughs> คิดอย่างไรครับรัฐมนตรีที่หรือว่าตำแหน่งที่ได้รับหลายคนบอกว่านี่เป็นตำแหน่งที่เป็นผลการตอบแทนทางการเมืองมากทางการเมืองมากกว่าที่จะมองหรือว่าพิจารณาในเรื่องของความรู้ความสามารถ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าแยกแยะก็จะชัดเจนว่าจะมาจากฝ่ายตรงข้ามที่ต่อสู้กันมาตลอด สี่ห้า ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ติดใจแล้วก็ไม่เป็นเหตุปัจจัยที่จะต้องท้อถอยหรือกดดัน ผมเรียนว่าผมเข้าสู่เส้นทางการเมืองเป็นผู้สมัครของพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
ทำกิจกรรมกับพรรคการเมืองมาโดยตลอด ถ้าบ้านเมืองเป็นปกติ ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ผมก็จะเป็นผู้สมัครของพรรค
อืม
ประชาชนเลือกก็จะได้เป็นสส
ครับ
ถ้าพรรคเลือกให้เป็นรัฐมนตรีก็จะได้เป็นเป็นไปตามวิถีทาง
อืม
แต่บ้านเมืองนี้ไม่เปิดโอกาสให้วิถีทางประชาธิปไตยได้เดินหน้า
ครับ
บ้านเมืองนี้กลับถูกอำนาจและวิธีการของเผด็จการเนี่ยทำให้เกิดสถานการณ์การต่อสู้ครั้งใหญ่
ครับ
ผมก็เดินไปตามสถานการณ์นี้
ครับ
แล้วในที่สุดหลังจากสถานการณ์ต่อสู้เมื่อมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญ สาม กรกฎาคม ผมก็เข้าสู่สนามเลือกตั้งอีกครั้ง ก็จะเห็นว่าทุกอย่างก็มาอย่างเปิดเผยมาตามสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดผมมาจากประชาชน
ครับ
เมื่อนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลมอบหมายความไว้วางใจและภารกิจนี้
ครับ
ผมก็เข้ารับหน้าที่เท่านั้นเอง
ครับ การการได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีคิดว่าจะเป็นการลดแรงกดดันที่ คนเสื้อแดงจะกดดันกับทางรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไหมครับจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
คนเสื้อแดงไม่เคยกดดันรัฐบาล
ครับ
ด้วยการเรียกร้องตำแหน่งแห่งที่ใดๆ
ครับ
แน่นอนที่สุดครับมีการคาดการณ์จากสื่อสารมวลชนจากเกจิอาจารย์ทางการเมืองว่าหลังเลือกตั้งสามกรกฎาคมถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะผมกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็จะต้องเป็นรัฐมนตรี
ครับ
คนที่พูดทุกเวทีชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์หนึ่งไม่มีชื่อพวกเราทั้งสองคนเราก็ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่เคยมีปฏิกิริยาไม่เคยเคลื่อนไหวไปในเชิงกดดันเรียกร้องใดๆวันนี้
ครับ
พรรคมอบความไว้วางใจให้ผมทำหน้าที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ยังอยู่ในสภา ก็ยังรักษาความสง่างาม
ครับ
ไม่ได้ออกมาตีโพยตีพายเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่มีกรณีอย่างนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคนเสื้อแดงจะไม่ต่อสู้หรือเผชิญหน้ากับพรรคเพื่อไทยเรื่องตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองอย่างเด็ดขาด
ครับ อืมครับรู้สึกอย่างไรกับ คำวิพากษ์วิจารณ์ว่าสุดท้าย ตำแหน่งของรัฐมนตรีเสื้อแดงท่านนี้หรือคนนี้นี่มองว่าเป็น สายล่อฟ้าของรัฐบาลเป็นรอยแผลที่อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาธิปัตย์อาจจะขุดคุ้ย จนนำมาซึ่งเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยตามปกติ ผมอาจจะเป็นนักการเมืองที่ไม่มีรอยแผลเลยก็ได้
ครับ
แต่รอยแผลที่ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าผมมี เป็นรอยแผลที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และนี่เป็นแผลเป็นในชีวิตทางการเมือง
ครับ
แต่เป็นแผลเป็นที่ผมภูมิใจเพราะแผลเป็นนี้เป็นอนุสาวรีย์ของชีวิตผม
ครับ
ไม่ว่าจะการถูกจำขังไม่ว่าจะเป็นการถูกกระทำกดขี่ย่ำยีใดๆผมถือว่ามันแลกมาด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและแลกมาด้วยความศรัทธาต่อประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับตอนแรกเนี่ยหลายคนก็วิเคราะห์ว่าคุณณัฐวุฒิน่าจะไปนั่งใน ตำแหน่งที่ดูแลทางด้านกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าทางด้านสื่อ แต่ว่ามาดูแลในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าท่านนายกเกรงว่าถ้าจะไปวางไว้ในส่วนของสื่อแล้วอาจจะกลายเป็นสายล่อฟ้าที่ที่จะกระเทือนต่อรัฐบาลหรือเปล่าหรืออย่างไร
ผมไม่ทราบวิธีตัดสินใจของท่านนายกนะครับเพียงแต่ว่ากระแสที่คาดการณ์กันเนี่ยก็เป็นการคาดคะเนตามสื่อสารมวลชนต่างๆว่าผมจะต้องเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แต่เมื่อความเป็นจริงเป็นเช่นนี้หน้าที่ของผมก็คือรับงานแล้วก็ปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วง
อืมครับงานที่ต้องดูในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเกษตรนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านไหนอย่างไรครับ
ครับ คือพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับท่านธีระวงศ์สมุทรก็ได้มอบ สี่กรมกับอีกสามรัฐวิสาหกิจให้กำกับดูแลก็ประกอบด้วยกรมพัฒนาที่ดินกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมวิชาการเกษตร
ครับ ครับ
องค์การสวนยางกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางและก็องค์การสะพานปลา
ครับ
ขณะนี้ก็กำลังศึกษางานในแต่ละหน่วยงานอย่างเข้มข้น
ครับ
เพื่อที่จะได้กำหนดนโยบายกำหนดแนวทางในการเดินไปข้างหน้าและแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในแต่ละส่วนงานครับ
อืมครับเรื่องของเห็นว่าในส่วนของรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในกรมเกษตรก็มีอยู่สามสี่
สามหน่วยงานครับ
สามหน่วยงานใช่ไหมครับเรื่องขององค์การยางเรื่องยางอันนี้เห็นว่าสิ่งที่ต้องเป็นภารกิจเร่งด่วนก็คือการที่จะต้องรักษาราคายางที่มีการเป็นมติของคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับที่จะให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้จะจะเริ่มทำอย่างไรครับและจะดำเนินการอย่างไร
ครับ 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 คือมันเป็นจังหวะบังเอิญพอดีที่วันที่ผมเข้าประชุมครม.นัดแรกเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคายางพารา
ครับ
โดยหลักการกว้างๆก็คือจะให้ธกสเนี่ยอนุมัติกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ครับ
นะฮะให้สถาบันเกษตรกรเนี่ยกู้เพื่อที่จะรักษา เสถียรภาพราคายางพารา
ครับ
ตรงนี้ก็เลยจะเป็นภารกิจแรกที่จะต้องทำ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะผมก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการนี้ซึ่งก็ประกอบด้วยบุคคลต่างๆทั้งภาคราชการนะครับแล้วก็ภาครัฐวิสาหกิจตลอดจนประชาชนซึ่งผมก็จะต้องแต่งตั้งเพิ่มอีกสองท่าน เข้ามาเพื่อประชุมกำหนดหลักเกณฑ์
ครับ
แล้วก็จะเร่งให้เกิดผลในทางปฏิบัติโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามมาตรการนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
จากกรณีที่ ราคายางพาราเนี่ยตกต่ำลงในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแต่สิ่งที่จะทำในระยะยาวซึ่งผมก็ได้อธิบายกับสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่าผมจะผลักดันร่างพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะทำให้การจัดการยางพาราในแต่ละองค์กรซึ่งขณะนี้มีสามหน่วยงานหลัก
ครับ ครับ
คือสถาบันวิจัยยางสังกัดกรมวิชาการเกษตร องค์กรสวนยางกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้เกิดความเป็นเอกภาพ
ครับ
ในเชิงในเชิงนโยบายกำหนดยุทธศาสตร์ คับใช้เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้เรื่องของยางพาราเนี่ยถูกรวมศูนย์เข้ามาอยู่ในหน่วยงานเดียว
ครับ
การแก้ปัญหาการวางแผนวิจัยค้นคว้าศึกษาพัฒนาตลอดจนการพึ่งพาตัวเองยามเผชิญวิกฤตการณ์เรื่องราคาเนี่ย
ครับ
ก็จะทำได้ครบวงจรและผมเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะขยายโอกาสสำหรับการจัดจำหน่ายยางพาราต่อไปด้วยในอนาคต สิ่งที่จะทำต่อหลังจากผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็คือผมมองว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยทำงานโดยลำพังไม่ได้
ครับ
เพราะสถานะของเราคือผู้ผลิต แต่เราไม่ได้ผลิตเพื่อเอาไว้ดูเล่น เราผลิตเพื่อจำหน่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรจำเป็นจะต้องจับมือกับกระทรวงพาณิชย์จำเป็นจะต้องจับมือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส
ครับ
โดยกระทรวงการคลังเป็นอย่างน้อยสามองค์กรเนี่ยจะต้องเชื่อมประสานกัน แล้วก็กำหนดยุทธศาสตร์ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ครับ
เกษตรผลิต ธกสเป็นแหล่งทุน พาณิชย์จัดจำหน่าย ถ้ามีความเข้าใจตรงกันตรงนี้เนี่ยผมว่าศักยภาพในการแข่งขัน ศักยภาพในการนำพาสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ครับ
เดินไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสูงขึ้น และประโยชน์จะเกิดกับเกษตรกร ที่พูดกันเรื่องยางมากก็เพราะว่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากยางพาราทั้งระบบนะฮะคุณจอมฮะ
ครับ
สร้างรายได้เข้าประเทศเนี่ยร่วมห้าแสนล้านบาท ต่อปี
ครับ
นั่นหมายความว่าเฉพาะเรื่องยางพาราอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถสร้างสนามบินสุวรรณภูมิได้เกือบสองแห่ง
ครับ
ต่อปี นี่ยังเป็นเพียงแค่ เราสามารถจำหน่ายยางพาราในลักษณะของสินค้าแปรรูปขั้นต้น
ครับ
ยังไม่ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพารา ที่จะเป็นการแปรรูปในขั้นถัดๆไปให้เป็นผลิตภัณฑ์ยางพาราที่มีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
ให้เป็นผลิตภัณฑ์ยางพาราที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องทำกันต่อ
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่ได้นั่งอ่านนั่งฟังได้พยายามติดตามศึกษาแล้วคิดอยู่เวลานี้
ทำการบ้านมา ทำการบ้านมาเยอะเหมือนกันนะฮะดูจากการพูด <laughs> ในการที่จะอธิบายถึงงานของกระทรวงเกษตร
ก็ คือพยายามที่จะเรียนรู้ครับ
ครับ
ผมเป็นคนภาคใต้ เกิดมาก็เห็นต้นยางพาราแต่ยอมรับว่าไม่ได้มีความรู้ละเอียดลงลึก
ครับ
แล้วสิ่งที่คิดอยู่ขณะนี้คือผมไม่มีความจำเป็นต้องรู้เรื่องยางพาราลึกซึ้ง ผมเพียงต้องการทราบว่า กรอบ
ครับ
ของภารกิจนี้คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอะไรคือโอกาสอะไรคือปัญหาและอุปสรรค
ครับ
แล้วเราจะเลือกตัดสินใจยังไงในการเดินไปข้างหน้า
ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรัฐมนตรีเสื้อแดงเพียงคนเดียวในครม.ยิ่งลักษณ์สองนะครับซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะครับในส่วนของฝ่ายตรงข้ามว่าจะเป็นตำแหน่งหรือเป็นเก้าอี้ที่จะเป็นสายล่อฟ้านำมาซึ่งกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลนี้หรือไม่นะครับ ในตัวของคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยก็เวลาจะพูดถึงก็คนก็จะรู้จักในนามของว่าเป็นผู้นำไพร่อะไรต่างๆที่คนว่ากันทีนี้พอมาจากความเป็นไพร่มาสู่ความเป็นเสนาบดีซึ่งก็แน่นอนก็คือฝ่ายของอำมาตย์เนี่ยจะต้องปรับตัวยากไหมครับ
คือสำหรับผมเนี่ย การเป็นอำมาตย์หรือไพร่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ตำแหน่งที่คุณเป็น
อืม
ไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้ตัวที่คุณนั่ง
ครับ
มันอยู่ที่จิตวิญญาณมันอยู่ที่รูปการจิตสำนึก ว่าเป็นเช่นไร คำว่าไพร่ที่ผมพยายามอธิบายและสื่อสารเนี่ยมันอธิบายสภาพการของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ในช่วงเวลาห้าปีที่ผ่านมา
ครับ
ว่าเราถูกมองจากกลุ่มผู้กุมอำนาจว่าต้อยต่ำเสียเหลือเกิน เพราะถ้าเป็นประชาชนเนี่ยสิทธิเสียงของเราจะได้รับการยอมรับการตัดสินใจของเราจะได้รับการเคารพ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไพร่เนี่ยไม่ใช่เช่นนั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาถูกล้มครั้งแล้วครั้งเล่า การขับเคลื่อนของประชาชนก็ถูกประนามหยามเหยียด แสดงว่าท่านไม่เห็นเราเป็นประชาชนเห็นเราเป็นไพร่ใช่หรือไม่ตรงนี้ที่ผมตั้งคำถามและเมื่อต้องการอย่างนั้นผมก็บอกว่าถ้างั้นเราจะเป็นไพร่เราจะต่ำที่สุดแล้วเราจะสู้กับคุณที่คุณคิดว่าคุณสูงมากๆเพื่อให้เราทั้งสองฝ่ายเท่ากัน
อืม ครับ อืม
เท่านั้นเอง
อืมครับ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นนปช
อืม
จิตวิญญาณยังคงเดิม
อืม
ยังเป็นประชาชนยังเป็นนายณัฐวุฒิ
ครับ
ใสยเกื้อเหมือนเดิมครับ
ครับ เมื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วแน่นอนก็ต้องเป็นรัฐมนตรีของฝ่ายอำมาตย์ด้วยเหมือนกันนะครับจะชี้แจงจะอธิบายกับฝ่ายอำมาตย์อย่างไรครับเมื่อไพร่มาเป็นอำมาตย์หรือว่ามาเป็นเสนาบดี
ผมเป็นรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะสีไหนไม่ว่าจะเลือกพรรคใด แล้วก็ยืนยันว่าไม่ว่าท่านจะเป็นไพร่หรืออำมาตย์เมื่อผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมจะเป็นรัฐมนตรีของท่าน ถ้าภารกิจใดๆที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแลของผม
ครับ
จะแก้ปัญหาให้ท่านได้ จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ท่านได้นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ ผมเลือกไม่ได้และผมไม่เคยคิดจะเลือกในการทำหน้าที่นี้
ครับ รู้สึกอย่างไรกับคำเปรียบเทียบพอ ทราบว่าคุณณัฐวุฒิมาเป็นรัฐมนตรีนี่ก็มีการเปรียบเทียบบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ผู้ดีเดินตรอกขี้ครอกเดินบนถนน รู้สึกอย่างไรฮะ
ก็ผมก็คิดว่านั่นเป็นสำนวนไทยนะฮะ
ครับ
ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้ดีมีสกุลอะไร
ครับ
ในขณะที่คำว่าขี้คลอกเนี่ยก็อาจจะเป็นคำที่ผมคงไม่จะไม่เสนอตัวไปรับเอามา เป็นแต่เพียงว่า ถ้าใครก็ตามที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน รัฐบาลชุดใดก็ตามที่มาจากการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ครับ
เขามีสิทธิ์โดยชอบที่จะเข้ามาทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง ผมมาตามกลไกนี้
ครับ
ผมมาตามกติกานี้ ผมจะเป็นขี้คลอกเป็นผู้ดีไม่สำคัญสำคัญคือผมมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม
และถ้าผมมาจากการเลือกตั้งผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่จะให้โอกาสในขณะเดียวกันผมก็จะต้องทำงานสำหรับคนส่วนน้อย ที่ไม่ได้เลือกรัฐบาลชุดนี้
ครับ
ที่ไม่ได้สนับสนุนผมในทางการเมืองเพื่อพิสูจน์ว่าในการทำหน้าที่นี้เราทำเพื่อประชาชน
ครับต้องปรับตัวเยอะไหมครับ กับการที่ต้องมาเป็นเสนาบดีมี รถติดตามมีขบวนติดตามมากมายเวลาจะไปไหนแต่ละครั้ง
ก็ไม่มีนะฮะ
ครับ
ก็เพิ่งจะไปไหนมาไหนมีรถเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
อ่าฮะ
ก็ วันนี้เองนะฮะ ก็
ครับ
ยังเขินๆอยู่
อ่า
ทีแรกผมก็คิดว่าจะไม่มีดีหรือไม่แต่ว่าก็เปลี่ยนการตัดสินใจด้วยเหตุผลสองประการ
ครับ
ประการแรกก็คือถ้าหากผม ไม่ปฏิบัติเหมือนเหมือนกับที่รัฐมนตรีทุกๆท่านปฏิบัติ แน่นอนฮะมันก็อาจจะดูดีในแง่ที่ว่าแสดงตนว่าเป็นไพร่
ครับ
แต่คำถามจะเกิดขึ้นกับอีกสามสิบห้าท่าน ว่าทำไมณัฐวุฒิไม่มีแบบนี้
ครับ
แล้วทำไมทุกท่านจึงมี
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่าภารกิจมันมันเยอะจริงๆครับ
อืม
ความสะดวกในการเดินทางบางประการเนี่ย ก็มีผลในการจัดการบริหารเวลา
ครับ
เพราะว่า สองสาม วันนี้เนี่ย ผม คุยกับคนเยอะ นั่งอ่านข้อมูลเยอะ สดับรับฟังเรื่องราวค้นคว้าอะไรต่างๆพร้อมๆกับออกไปนอกสถานที่ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่อะไรแต่คิดว่าเป็นเรื่องที่เมื่อ
อืม
บ้านเมืองนี้ เปิดโอกาสให้ทำงานเมื่อบ้านเมืองนี้ให้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาทำงาน
ครับ
เราก็จะต้องใช้ทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
ครับแต่อะไรก็ตามเนี่ย ฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามมันก็ต้องก็ต้องมีมีการพยายามที่จะพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตัวคุณณัฐวุฒิเองก็จะเป็นเหมือนสายล่อฟ้าก็ได้หรือเป็นรอยแผลก็ได้ที่ฝ่ายค้านก็คอยสะกิดคอยจะวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดเวลาในแง่ของการเรื่องของคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของการเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมาอันนี้จะ คิดว่าจะกระทบกระเทือนต่อ ต่อภาพรวมของคอรอมอไหมครับ
ผมไม่ห่วงบาดแผลในตัวผมนะครับ เพราะผมเรียนแล้วว่าผมภูมิใจกับมันเพราะเป็นบาดแผลจากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
อืม ครับ
แต่ที่ผมห่วงที่สุดเวลานี้คือผมห่วงบาดแผล ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
อืม
ผมไม่อยากให้ใครต่อใคร ทำซ้ำลงบนแผลเก่า ลงบนแผลเดิมที่เราเจ็บปวดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
แผลที่เกิดขึ้นในสังคมไทยคือแผลจากเผด็จการ คือแผลจากความไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วมันไม่เคยถูกรักษาหายเพราะมันถูกซ้ำเติมอยู่ตลอดเวลา เวลานี้เราพูดกันมากเรื่องการปรองดอง ตรงไปตรงมาว่าผมปรารถนาเหลือเกินที่จะให้เกิดสิ่งนี้
ครับ
ถ้าเปรียบเป็นการสงครามผมก็ถือว่าเป็นนักรบคนหนึ่ง แต่ผมเป็นนักรบที่หน่ายสนาม
อืม
ผมเป็นนักรบที่ไม่ต้องการจะเดินเข้าสู่สนามรบทางการเมืองอีก
ครับ
เพราะฝ่ายตรงข้ามของผมก็เป็นคนไทยเหมือนกับผมเช่นเดียวกันเพียงแต่คิดแตกต่าง เพราะนั้นผมปรารถนาจะให้เกิดความปรองดองอย่างแท้จริง
อืม
ในขณะเดียวกันก็พูดจากหัวใจเหมือนกันว่า
ครับ
ยากที่จะเห็นสัญญาณนี้
อืม
ณปัจจุบันแม้ว่าจะมีความพยายามจากหลายๆฝ่าย
อืม
แต่เมื่อตั้งใจกันแล้วเนี่ยท้อถอยไม่ได้
ครับ
ฝ่ายที่พยายามจะปรองดองก็ต้องเดินหน้ากันต่อ บาดแผลประเทศไทยนี่น่าเป็นห่วง
อืม
เพราะเป็นแผลเก่าแผลอักเสบแล้วมันเป็นแผลใหญ่
ครับ อืม
ขึ้นทุกทีทุกที
ครับครับ หลังจากที่คุณณัฐวุฒิได้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนเก่าที่โรงเรียนเบญจมบพิตรที่นครศรีธรรมราชฮะ
โรงเรียนเบญจมาราชูทิศ
เอา อาราชูทิศครับ
ครับ ก็ได้ทราบจากเพื่อนฝูงนะครับที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชว่าทางโรงเรียนเขาขึ้นป้ายแสดงความยินดี
ครับ
ผมไม่ได้ทราบมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ประสานงานใครไหว้วานใครให้ขึ้นป้ายไม่ว่าจะเป็นราชการหรือประชาชน แต่ว่าเมื่อคณะครูอาจารย์ท่านเห็นว่าควรจะขึ้นป้ายผมก็รู้สึกกราบขอบพระคุณ
ครับ
แต่ปรากฏว่าก็มีศิษย์เก่าจำนวนหนึ่งซึ่งซึ่งจะเป็นจำนวนแค่ไหนก็ก็เห็นจากข่าวแล้วนะฮะแต่เอาละมากน้อยผมไม่พูดกัน
ครับ
ก็พยายามจะเคลื่อนไหว
อืม
ต่อต้านคัดค้าน
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็เป็นคนกลุ่มเดิมที่เคยคัดค้านการเคลื่อนไหวทางการเมืองของผมมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็ไม่ถือเป็นข้อกังวล
ครับ
ก็เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืมอืมแต่ว่าโรงเรียนของคุณณัฐวุฒิเองก่อนหน้านี้ก็เคยอัปเปหิกคุณณัฐวุฒิใช่ไหมฮะแล้วตอนหลังก็มาแสดงความยินดีอันนี้
ไม่ใช่ฮะที่อัปเปหินี่ก็คือศิษย์เก่ากลุ่มนี้ครับ
อ๋อ
ไปเคลื่อนไหวทำกิจกรรมอยู่หน้าโรงเรียน
ครับ
ไม่ได้เป็นท่าทีของโรงเรียนไม่ได้เป็นการแสดงออกจากทางโรงเรียน
ครับ
ผมรักโรงเรียนเบญจมราชูทิศมาก
อืม
ผมนั่งรถผ่านโรงเรียนเบญจมราชูทิศผมยกมือไหว้สุดรั้วทุกครั้งจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ผมมีสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่ง ผมรักที่สุดในชีวิตเพราะว่าเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชูทิศคล้องให้เป็นรางวัล
อืม
ตอนที่ได้แชมป์โต้คารมมัธยมศึกษา
ครับ
ยังเก็บสร้อยคอทองคำเส้นนี้ไว้นี่คือความทรงจำของผม
ครับ
และผมเชื่อว่า วันนี้เบญจมราชูทิศ ยังคงให้โอกาสและยังคงสนับสนุนผมในฐานะลูกศิษย์อยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือศิษย์อนาคตจะเห็นต่าง
อืม
นั่นเป็นวิถีทางประชาธิปไตย
ครับแล้วก็ป้ายแสดงความยินดีนี้ก็ยังคงอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้
ก็น่าจะยังอยู่มั้งฮะไม่ไม่ไม่ได้ติดตามครับผม
ยังอยู่ ครับ ครับในส่วนหนึ่งที่มีการพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวในการที่จะเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็พูดถึงเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มีการเคลื่อนไหวถ้าจะว่าไปแล้วคนเสื้อแดง จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่มีความประสงค์ที่จะให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่ว่าท่านนายกเองก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐบาลจะไม่แตะเรื่องนี้และจะไม่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแน่ๆ ในส่วนของคุณณัฐวุฒิเองซึ่งเป็นหนึ่งในครม.ด้วย จะจะอธิบายกับคนเสื้อแดงที่ประสงค์จะมีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างไรครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วก็มีการถกอภิปรายจนถึงขั้นถกเถียงกันมากมาย ประเด็นก็คือว่า ฝ่ายที่เสนอให้แก้เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่ามีการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างไม่เป็นธรรม
ครับ
ใช้เป็นเครื่องมือในการใส่ร้ายป้ายสีและรังแกกันทางการเมือง ในขณะที่ฝ่ายที่บอกว่าอย่าเพิ่งแก้หรือไม่ควรแก้เนี่ย ก็บอกว่ามันเป็นกฎหมายหรือประมวลกฎหมายที่ปกป้องดูแลสถาบันเบื้องสูง
ครับ
แล้วก็สังคมไทยก็เป็นมาแบบนี้ยาวนานมาแล้ว จุดลงตัวจึงน่าจะอยู่ที่ ฝ่ายที่เขาเสนอให้แก้เขาก็ยืนยันว่าประชาธิปไตยของเขาคือประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
ฝ่ายที่บอกว่าไม่ให้แก้ก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน สำคัญคือ เราต้องรับฟัง รับฟังแล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ ทางที่ดีที่สุดก็คือทุกฝ่ายหยุดเอ่ยอ้างถึงสถาบันเบื้องสูง
ครับ
ทุกฝ่ายหยุดประกาศว่าฉันจะปกป้องสถาบันด้วยวิธีการอย่างนั้นอย่างนี้ทุกฝ่ายหยุดพยายามแสดงว่าฉันจงรักภักดีกว่าใครๆ
ครับ
ถ้าเราหยุด ในการกล่าวอ้างหรือนำเอาสถาบันเบื้องสูงมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสถานการณ์เผชิญหน้าที่แหลมคมนี้
ครับ
จะคลายตัวลงผมแน่ใจอย่างนั้นแต่เท่าที่มีเนี่ยใครก็ตามที่เห็นต่าง จะถูกป้ายสีเป็นคนไม่จงรักภักดี
ครับ
จะถูกป้ายสีเป็นคนล้มเจ้าล้มสถาบันสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นคุณกับใครเลยและด้วยความเคารพจะส่งผลกระทบต่อสถาบันเบื้องสูง
ครับครับคิดว่าพอพอมาเป็นรัฐมนตรีความเป็นคุณณัฐวุฒิ คนเดิมยังคงมีอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับ นะโอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณมากที่ร่วมรายการก็แสดงความยินดีสำหรับตำแหน่งด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ